สวัสดีครับ เจอกับผมกับ Singto Channel นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ บรรยากาศ เป็นหางเขื่อนนะครับผมหางเขื่อน คลองโพธ์ครับ หน้าเขื่อนที่อยู่พูนฝั่งเขาฝั่งพูนนะครับผม อันนี้ก็ที่ยาวมาทางนี้ก็จะเป็นหางเขื่อนครับ อันนี้ก็อยู่บรรยากาศ แบบสวยงามเลยครับผม อยู่ที่ท้ายรอบๆไปเบิ่งครับผม ว่าบรรยากาศมัน งามส่ำใดก็มาเบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศฝั่งพูนก็จะเป็นหน้าเขื่อนครับผมฝั่งภูเขาฝั่งพูนครับ หางภูเขาไปฝั่งพูนครับ ข้ามเขาไปฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอแม่วงครับผม ไปทางพูนก็จะเป็น บ้านไม้ศรีนครครับบ้านปางชัยบ้านไม้ศรีนครไปทั้ง ตลิ่งสูงทั้งหินดาดหมดแล้วครับ ไปทั้ง แก้งเกาะใหญ่ครับผม ถ้าไปทางนี้ก็ ไปทั้งป่าเขาป่าเขาดงเขาเมืองไปพุ่นแล้วครับ เป็น สุดเขต ประเทศไทยพุ่นแล้วครับพม่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ รอบๆแถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ย่างไปเรื่อยๆนะครับ นี่ปลาหนาม ฝั่งพุ่นก็จะเป็นบ้านคนนะครับผม ก็จะเป็นหมองที่ผมตกปลาเมื่อวานนี่อยู่พูนฝั่ง ประมาณพูนนะครับผม อันนี้ผมก็ที่ย่างอยู่ถึง ขอบๆนะครับผมขอบบ่อเป็น เขาขุดดิน ไปเฮ็ดเขื่อนครับ บรรยากาศแถวนี้ก็สิมีแต่ ต้นไม้ยลาบครับ นกแต่ อากาศมื้อนี้ก็ร้อนอยู่ครับ ก็ย่างมาเบิ่งหาหม่องตกปลาครับผม บรรยากาศ ก็ สวยงามอยู่ครับ แต่แดดร้อนแน่ แดดร้อนอีหลีพี่น้อง ต้นไม้หลากหลายขนาด เมื่อวานเนี่ยตกปลาอยู่มุมนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต่อช่อง Singto Channel เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ